ครับ
มาเรื่องนี้ที่เรื่องที่ร้อนที่สุดเนี่ยเพราะก็บอกว่าเรื่องนี้ถ้าจัดการไม่ดีจะนำไปสู่
การรัฐประหาร
การรัฐประหารที่คุณธนาธรและพวกเราไม่ชอบก็ได้ ปัญหาชายแดน
อืม
ปัญหาชายแดน
เขมร
ไทยกัมพูชานี่แหละ
ครับ
มองสถานการณ์นี้ยังไงทำไมมันเกิดมันจริงๆก็บอกเรื่องมัน
นิดเดียว
สองผู้นำเนี่ยก็สนิทกัน ไม่น่าจะเกิดแต่มันมาเกิดขึ้นอีกมี behind the scene มีเบื้องหน้าเบื้องหลังไหมแล้วก็คิดว่ามันจะบานปลายนำไปสู่อะไรแล้วก็คิดว่า ควรที่จะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไร
ผมไม่กลัวเบื้องหลังผมกลัวเบื้องหน้ามากกว่า
นะ
เบื้องหลังไม่กลัว
นะครับ คือต้องบอกว่า เกมของกัมพูชาคืออะไร
ครับ
เกมของกัมพูชาก็คือต้องการสร้างความได้เปรียบ ในเวทีโลก
อันนั้นใช่
นะครับผ่านศาลโลกผ่านกระบวนการของ
อ่า
UNGA ก็คือกระบวนการของสมัชชาสหประชาชาติ
อืม อืม
ของ UNSC ก็คือสภาความมั่นคงของสหประชาชาติ
ครับ
เขาต้องการดันวาระนี้ไปสู่จุดนั้น
ฮะ
และสร้างแล้วต้องการตีความชอบธรรมสร้างความชอบธรรมให้กับกัมพูชาเพื่อไปสู่จุดนั้น ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องการเขาต้องการยั่วยุอยู่แล้ว
อืม
ต้องการยั่วยุ
ให้เกิดความรุนแรงอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นท่าทีของรัฐบาลไทยกองทัพไทย
อืม
ต้องอดทนอดกลั้น
อืม
เป็นผู้ใหญ่
อืม
และไม่ไปตกหลุมเขา
ไม่เริ่มก่อน
ถ้าเกิดว่าเราไปตกหลุม
อืม
ทำให้เกิดสถานการณ์ของความขัดแย้งมัน
สงคราม
escalate หรือว่า
ครับ
มันก่อตัวขึ้น
มันไปสู่การสงคราม
มันไปต่อสู้ขึ้นมีการปะทะ
อ่า
จนนำมาสู่การบาดเจ็บล้มตาย
อืม
นะครับมีการใช้ความรุนแรงขึ้น เข้าทางเขาเลยครับ
อืม
เขาจะได้ความชอบธรรมในเวทีโลกในเวทีของศาลโลกใน
ครับ
เวทีของ UNGA ในเวทีของ UNSC ดังนั้นความสำคัญของเรื่องนี้ณวันนี้คือเบื้องหน้าไม่ใช่เบื้องหลังแล้ว
อืม
อ่า
ทำยังไงที่จะ โทนดาว
อืม
ทำให้กลับสู่สถานการณ์ปกติได้เร็วที่สุด
ครับ
ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้กลไกของรัฐบาลพลเรือนนะครับ
อืม
นั่นก็คือJoint Border Committee หรือ JBC ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ
อ่า ครับ
ของแต่ละประเทศมาเจรจากัน
คุยกัน ใช่ครับ
ต้องเร่งให้เกิดการใช้กลไกนี้ให้เร็วที่สุดเพื่อ normalize สถานการณ์คือทำให้สถานการณ์กลับเป็น
อืม
ปกติ
อืม
นะครับ ทีนี้ ปัญหาคือทำไมมันถึงดูตึงเครียด
ใช่
มันเป็นเพราะว่า รัฐบาลพลา
จุดไหน
ดในเรื่องกรณีของ
คลิ
คลิปเสียง
ปเสียง
นะครับดังนั้นเพื่อที่จะแก้ปัญหาทางการเมืองของตัวเอง ดังนั้นเพื่อที่จะแก้โจทย์ตัวเองจึงต้องทำขึงขังวันนี้
อืม ถึงขังแรงขึ้น
จึงต้องทำขึงขังวันนี้ซึ่งนี่แหละเป็นสิ่งที่ผมกลัว
อืม
เข้าทางไหม
ผมใช่ไงฮะผมกำลังบอกว่าเราไม่ได้กลัวเบื้องหลังเรากลัวเบื้องหน้า
อืม
เพราะอะไรเพราะ เพราะไอ้ท่าทีที่มันขึงขังเนี่ยมันเกิดจากการคุณต้องการแก้ปัญหาทางการเมืองของคุณเอง
อืม
แก้จุดอ่อนที่เคยเป็น
แก้จุดอ่อนแล้วไปทำตรงข้าม
ใช่ แต่สิ่งที่เราต้องการวันนี้เราต้องการลด
ให้มัน
ความตึงเครียดเราต้องการลดความรุนแรง
ผ่านโต๊ะเจรจา
ใช่ผ่านโต๊ะเจรจาเพื่อไม่ไปเข้าทางเขาถ้าเกิดอะไรขึ้นมันกลายเป็นข้ออ้าง
อืมอืม
มันกลายเป็นข้ออ้างที่จะทำให้เขาใช้ใน
ที่จะไปเวทีโลก
เวทีโลกแล้วเราจะเสียเปรียบเวทีนั้น
ทีนี้ไอ้เรื่องเดียวกันเนี่ยแหละ
นะครับ
ผมถามแปลกใจไหมที่พอเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ย ที่แปลกใจไหมโพลนิด้าออกมา แทนที่บอกว่าพอนายกคนต่อไปนี่ควรจะเป็นใครกลับเป็นคุณประยุทธ์ ไม่ใช่คุณเท้ง
กลับไปเป็นทหารที่
แปลกใจไหมรู้สึกตกใจไหมตอนเห็นโพลนี้
พรรคประชาชนกำลังต่อต้านนี่แหละ ทำไมมันเป็นแบบนั้น
ผมตกใจเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องกันมากกว่าเรื่องนี้
เรื่อง
ผมตกใจเรื่องการกลับเข้ามาของความไว้วางใจ
อืม
ทหาร
ทหาร
ใช่
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมกังวลคืออย่างนี้ครับผมต้องบอก ประเทศไทยมันมีความหลากหลายเยอะมาก
อืม
นึกออกไหมฮะ
ครับ
คุณไปดู ริมชายแดนตะวันตกทั้งหมดเนี่ย
ครับ
นะครับ
ฮะ
เรามีลัวมีม้ง
อ่า
มีกะเหรี่ยง
มีเยอะ
นะครับ อีสานทั้งหมดคือลาวที่มุกดาหารมีเวียดด้วย
ครับ อืม
ครับ
ศรีสะเกษบุรีรัมย์
ครับ
เขมร
เขมร
เดินข้ามฝั่งไปมาหาสู่กันพูดภาษาเขมร
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับเจ้าพระยาสองฝั่ง
อืม
มีอะไรฮะ มีเจ๊กแบบผมไหม
อ่า
อืม
นะฮะสูงสุดก็นู่นนะนครสวรรค์ถูกไหมครับ
นี่ไม่นับใต้บ้านผมเลยเหรอมีมาเลเซียอยู่นั่นน่ะ
ลงไปข้างล่าง3จังหวัดเป็นอะไรเป็นมาลายู
มาเลเซีย
ครับ
มันมีความหลากหลาย
ทางวัฒนธรรมทางเชื้อชาติ
ทางวัฒนธรรมเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
สิ่งที่เราต้องการคือ สันติภาพ
อืม
การอยู่ร่วมกัน
อืม
การเคารพในตัวตนของกันและกันการเคารพในศรัทธาของกันและกัน
อืม
เราไม่ได้ต้องการสงคราม
ถูกต้อง
เราไม่ได้ต้องการสงคราม ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นกังวลกับผมก็คือ การใช้ ความรู้สึกการใช้สถานการณ์มาสร้าง อารมณ์ความรู้สึกชาตินิยมที่ล้นเกิน
อืม
มันจะเป็นการนำไปสู่การสร้างความเกลียดชังในสังคม
อืม
และเมื่อเมล็ดพันธุ์ของความเกลียดชังในสังคมมันเบ่งบานขึ้น
ครับ
มันเอาไม่ลงนะครับ
ซึ่งตอนนี้มีคนพยายามสร้าง
มันเอาไม่ลงนะฮะคุณไปดูสิก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่สองก่อนเกิดนาซีเนี่ยเกิดอะไร
ครับ
เกลียดชังใช่
ก็เรื่องนี้
เรื่องยิว
อารยันกับยิวใช่ไหมครับ
อ่า
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเมล็ดพันธุ์แห่งการแบ่งแยกผู้คน
ครับ
ที่ทำให้ผู้คนเกลียดกลัวกัน
อืม
ระแวงกัน
อืม
ด้วยการใช้ศาสนาด้วยการใช้ชาติพันธุ์
ครับ
ด้วยการใช้ อะไรก็ตามเนี่ยมันนำมาสู่ ความเกลียดชังกันเองแล้วมันไม่เป็นผลดีกับใครเลย
เพราะฉะนั้นสัญญาณ
คุณธนา
และ
ว่า
ธร
นิดเดียวครับผมขอให้จบ
ครับ
อ่า
ประโยคนี้นิดเดียว ที่สำคัญที่สุดคนที่เดือดร้อนคือใคร คือคนตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่หน้างาน
อืม
ทั้งสองฝั่ง
ใช่
แต่คนที่ปลูกฝังเมล็ดพันธุ์เหล่านี้และเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการเบ่งบานของเมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชัง
ครับ
ที่นั่งอยู่ที่พนมเปญนั่งอยู่ที่กรุงเทพ
อืม อืม
ไม่ได้เสียอะไร
อืม
ใช่
นะครับ
เดี๋ยวก่อนที่พี่โอจะถามเนี่ยเดี๋ยวเตรียมตัวนะครับไม่ให้พี่โอถามแล้วเผื่อใคร
ดังนั้น ครับ
ไม่
ตกหล่นให้ข้างหน้าถาม
เดี๋ยวผมแลกเปลี่ยนนิดหนึ่ง คุณธนาธรอาจจะมองว่าไอ้ปัญหาที่ popular ที่ขึ้นมาทหารเนี่ยในความรู้สึกประชาชน มันเป็นเพราะว่ามีคนเพาะเมล็ดพันธุ์ไม่คิดบ้างเหรอเพราะสถานการณ์ที่ประชาชนเนี่ยพึ่งพาการเมืองนักการเมืองไม่ได้ เขาถึงโหยหาทหาร
ครับ
ไม่คิดแบบนั้นเลยเหรอ
แน่นอนที่สุดว่า
ครับ
เราไม่ปฏิเสธว่า รัฐบาล ตอบโต้สถานการณ์กัมพูชาในช่วงหลายเดือนก่อน
อืม
too little too late น้อยเกินไปช้าเกินไป
อืม
อืม
too little too late แน่นอน
อืม
ครับ
แต่มันไม่ใช่ข้ออ้าง แต่มันไม่ใช่คือเรื่องนี้จะว่าผมยังไง
มันไม่ใช่ข้ออ้างที่ทำให้ประชาชนโหยหาทหาร
อย่างนี้ เรื่องนี้จะว่าผมยังไงก็ได้นะผมไม่
อ่า
ผมแต่
ครับ
ถ้าต้องพูดเรื่องนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่า ทหารไม่สามารถออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้ได้
อืม
ทหารไม่สามารถออกความเห็นเรื่องนี้ได้
ไม่ควรจะให้ความเห็นเรื่องนี้และต้องฟังรัฐบาลพลเรือน
อืม
อืม
ครับ
นะครับแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้ เรื่องปัญหากัมพูชาเนี่ยมันสะท้อนปัญหาการเมืองไทย
อืม
ว่ารัฐบาลพลเรือนไม่สามารถ
แก้ปัญหา
สั่งการกองทัพได้
แต่ตอนนี้คือรัฐบาลพลเรือนมอบอำนาจ
ให้ทหาร
ใช่เพื่อแก้ความผิดพลาดที่ผ่านมาไง
อ๋อโอเคมีใน
นะฮะ ดังนั้นผมกลับมาเรื่องนี้ว่า ไม่สายเกินไป
อืม
อ่า
ผมคิดว่าไม่สายเกินไปถ้าเกิดว่าพูดเรื่องนี้นะครับผมอยากจะส่งเสียงของผมฝากถึงพี่น้องคนไทย
ครับ
ครับ
นะครับว่าเราต้องการสันติภาพ
อืม
นี่คือพี่น้องกันเดินข้ามถนนเดินข้ามพรมแดนก็พี่น้องกันแล้ว
อืม
ครับ
อืม
นะครับความร่วมมือจะนำมาซึ่งการสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ และความมั่นคงทางวัฒนธรรมที่ดีกว่า
อืม
นะครับ เราอยากเห็นความสัมพันธ์ของเรากับเพื่อนบ้านเป็นแบบนี้ไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่เผชิญหน้ากัน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราต้องส่งเสียงทั้งสองฝ่ายผมย้ำอีกครั้งต้องทั้งสองฝ่ายต้องส่งเสียง
อืม
กับทางฝั่งนู้นด้วยแล้วก็ฝั่งนี้ด้วย
ครับ
มา
ว่าสิ่งที่เรา แสวงหาร่วมกันคือความร่วมมือและสันติภาพ
ต้องการ อืม
อืม
ไม่ใช่ความเกลียดชังและสงคราม
ครับ
ครับ
ส่งเสียงให้ดังๆทั้งสองฝ่ายเรื่องนี้
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ